ขอต้อนรับทุกคนสู่อนิเมะแวนการ์ดครับ map เกลือเกลือสำหรับสุ่มหาทีมอนิเมะที่คุณต้องการเพื่อจัดทีมที่แข็งแกร่งเพื่อผจญภัยในด่านต่างๆซึ่งมันก็เหมือนเหมือนกับทุกเกมที่ผ่านมานั่นแหละแต่ความสนุกมันไม่ใช่ตรงนั้นความสนุกก็คือว่าดวงของคุณนั่นจะพาคุณไปเจอทีมแบบไหนต่างหากและจะเป็นยังไงติดตามได้ใน ยี่สิบชั่วโมงในอนิเมะแวนการ์ด คุณรู้หรือเปล่าครับว่าแว่น Ophtus เขามีแว่นกันแดดด้วยนะไม่รู้ละสิซึ่งนอกจากมีแว่นกันแดดแล้วนะแว่นกันแดดที่มียัง X กับ Spy Family อีกบอกเลยครับว่านี่ของโคตรดีซึ่งรุ่นนี้แหละครับคือ ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของ Spy X Family คุณดูดินะบนกล่องเนี่ยดิมีลายกิมมิคต่างๆด้วยแถมนอกจากนั้นยังมีลูกเล่นที่แถมการมาต้องใส่แว่นท่านหนึ่งจะมองเห็นอ่ะยังไม่เห็นใช่ไหมล่ะอันนี้ผมจะใส่ให้ดูนิดอ่ะพอแล้วครับพอแล้วครับไม่ spoil นะไม่ spoil บอกตามตรงในมุมนักสะสมอย่างเราแว่นนี้นะครับคนน่าเก็บเลยเพราะตัวแว่นโคตรสวยเลยพูดจริงซึ่งถ้าใครเกิดสนใจเห็นแล้วปิงแวบขึ้นมาใช้โค้ด MIUMA รับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทลิงก์ใต้ล่างคลิปครับเริ่มต้นมาด้วยวิธีการสอนเล่นภาษาอังกฤษที่ต่อให้เราจะอ่านภาษาอังกฤษออกก็ไม่อ่านผมกดข้ามแม่หมดนะครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่วงถ่ายรูปจากเงา แน่นอนครับว่ายังไงเราก็เลือกรูฟี่ทำไมอะก็ชอบอะและด้วยความมันออกข่าวกุ้งเจอแบบตะการตาเข้าไปหน่อยมองซะแทบตาถลนและนั่นอะไรนี่อะไรอะไรต่างๆนานาไม่รู้แต่แบบหมดเอาซะผมงงแต่สิ่งที่รู้อย่างเดียวเลยคือไอ้โค้ดเวนี่เสร็จกูแน่นอนผมเข้าไปหาใน Google อย่างไวแต่แม่ไม่รู้เป็นอะไรใส่ไปแม่ไม่เห็นจะได้สักอันมันบอกว่าคนหมดอายุแล้วแต่ใน Google บอกว่ายังใช้ได้อยู่นี่กูควรเชื่อใครกันแน่ฟะเนี่ยแล้วก็จะไม่ได้ของจริงต้องมาสุ่มตัวละครกันหน่อยแต่น่าเสียดายที่เพชรที่เรามีนั้นไม่พอเอาว่าไปเล่นของจริงกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องบอกก็รู้แต่สไตล์เกมแนวป้องกันฐานอนิเมะเปิดเริ่มด่านแรกมาแม่งเป็นด่านอนิเมะทุกเกมอ่ะแล้วก็ขอเชิญรูฟี่ลงสนามด้วยความสง่าจัดมาปืนกลอย่างยืดซอยอย่างทีมือพักอัดไม่ยั้งใส่ศัตรูโว้เข้าเทแต่เกมนี้ตัวละครไม่ได้มีดีแค่ตีได้เฉยๆเพราะว่ามันจะมี skill พิเศษด้วยอย่างไอ้หนูรูฟี่นี่จะตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสี่วินาทีโว้ของโคตรดีจะว่าไปตัวกระจอกกระจอกแจกฟรีนี่ก็มี skill ด้วยเหมือนกันเว้ยซอยทีทีได้ไม่นานก็ชนะไปตาม step ปกป้องดาวในแม็กเซกไปมันก็ตบรางวัลให้เราอย่างงามนับพนันอย่างผมต้องผสมตัวหากองทัพนิดหน่อยแต่มาหาไอ้หนุ่มหัวฟูนี่พอก็ไปสนตัวหน้าตู้พระวาสนายังไงก็คงไม่ได้แน่นอนก็เรียบร้อยครับมีผมอุตส่าห์ไม่เลือกแล้วนะยังเสนอหน้าเข้ามาอีกแล้วก็จัดต่ออีกหนึ่งโว้เซนอิสึนี่สิต้องการอะไรแบบนี้ถ้าว่าเปอร์เซ็นต์เยอะไหมก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดวงดีอยู่แล้วไงล่ะครับคนกำลังมือขึ้นก็สุ่มต่อยังไม่รีรอแล้วก็เมื่อที่โบราณกล่าวไว้ว่าดวงดีห้ามทักอันนั้นไงเรียบร้อยแม่มจะมาให้กูทั้งกลุ่มเลยไหมเนี่ยถ้าเกมนี้ไม่ใช่แค่ลงไปป้องกันดาวเฉยๆมันยังมีรางวัลภารกิจนู่นนี่นะอะไรอีกเพียบเลยขบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดแล้วพอเอาเคหัวเหลืองเข้าไปเรื่อยๆจากสายฟ้าฟาดทำแล้วก็เป็นสายฟ้าฟาดแบบมีเอฟเฟกต์แต่อย่างเดียวที่กว่าน้องเขาจะตีตั้งท่าอยู่นะก็เลยเอากอคูมาปล่อยพลังขึ้นเตาอัดใส่ซะหน่อยสัปดาห์เมื่อกี้ไปผมก็เดินต่อไปอย่างทันทีทันขวาก็เข้ามาในเมืองหลวงจิตวิญญาณนักสู้ว่าเข้าสิงอีกแล้วไงอ๋ออยากให้ตัวดีๆกับเขาบ้างโว้ยแต่ยังใจเอาไว้ก่อนเพราะรู้ว่าสุ่มตอนนี้ยังก็ได้แต่ตัวเกลือๆเอาอาหารให้น้องหัวเรืองนี่กินเยอะๆจะได้มีแรงกันเป็นตัวแบกของทีมในตอนนี้แล้วด้วยความเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็อยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยเดินสำรวจตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนิดหน่อยแล้วก็ไปป้องกันดาวนาเมกกันต่อเราจะปกป้องดาวนาเมกไปก็ได้เพชรมาเยอะอยู่ จึงจะเอามาหาสุ่มซองกินวูสักหน่อย อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดนะครับว่าผมจะได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นตัวการันตีนี่สิแม่มขาดอีกเพียบเลยไม่เป็นไรแล้วคนมันจะได้ก็ต้องได้แหละนะส่วนมาถึงตัวแรกตัวสองตัวสามจากใจที่เริ่มมั่นใจก็เริ่มถอดใจลงไปเรื่อยเรียงเรียงยาวมาจะถึงตัวสุดท้าย ถึงมันจะมีดีได้ตัวม่วงมาอยู่บ้าง แต่สุ่มสิบตัวที่เหลือแม่มตัวสีฟ้าหมดเลยอ่ะรับรางวัลความสำเร็จปลอบใจไปก่อนครับ ซึ่งถามว่าตัวใหม่ที่ได้มานั้นมันดีไหมก็เฉยๆครับ รับถั่วเขียวมันคือเป็นรางวัลสำหรับการปกป้องดาวนาเมกไว้มาดูร้านค้านิดหน่อยก็ทำใจขึ้นไม่ชนะเพราะไอ้เกเวนนี่ก็มีของเติมให้เยอะอยู่ ถ้ามันบอกว่าเติม วี ไอ พี นั่นดูมันจะได้ลดราคาการสุ่มด้วย ใช่ครับคนรักการสุ่มอย่างผมจะผ่านได้ไง จะเข้าร้าน MIUMA Shop ทันที ก็แม้ร้านนี้เขาดีที่สุดในสามโลกอ่ะ เออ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 นี่พอดีว่าเป็นร้านผมนะครับ ผมก็เลยอวยหนักเป็นพิเศษหน่อยผมจะขี้โม้หนักไปหน่อยแต่รับประกันได้ครับว่าร้านผมคุณภาพดีแน่นอนแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตัดไม้ทีหลังเติมเสร็จเราไม่ได้มีเพียงอย่างเดียวนอกจาก วี ไอ พี ที่ผมบอกจะเติมไปนั้นผมก็ยังเติม Battle Pass มาด้วย ก็แม้มันยิ่งเล่นยิ่งได้ใครจะไม่เติม แล้วบางทีชีวิตก็ไม่ราบรื่นเสมอไปเข้าเกมได้ไม่ทันไรอยู่ดีก็มีธุระฉุกเฉินเข้ามาเฉยในก็ไหนแล้วจึงขอเอาตัวตัวเองไปนั่งจุงในห้องกาลเวลาสักหน่อย ที่เขาบอกว่าเติม วี ไอ พี มามันจะได้รับเพชรแบบคูณสองอะนะ แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีข้ามเวลา อ่ะดูเอาครับว่าหายไปนานแค่ไหนกลับมาอีกทีเพชรแม่ง สองพันเจ็ดร้อย เลยเนี่ย กลับมาที่เมืองหลวงพร้อมกับความรวย สามพันสามร้อย เพชร รอบนี้เลยอย่างน้อยไม่ได้ตัวระดับเทพนิยายต้องได้ตัวระดับสีทองมาบ้างหรอฟะผมกดไปพร้อมบอลนี่ก็เริ่มหมุนตัวแต่ละตัวก็เริ่มโผล่หน้าเข้ามายังไม่หยุดหย่อน โอ้ยแม่เจ้าโอ้เนี่ยตัวสีม่วง ไม่รู้นะตัวไหนดีไม่ดีค่อยไปดูทีหลัง แล้วก็มาแล้วตัวระดับ legendary ตัวแรกของเรา เพนหกวิถี แล้วก็เปิด tier list ควบคู่กันไปด้วยครับ โอ้เก่งสุดนี่เบจิต้าเลยเฮ้ย เฮ้เดี๋ยวตรงไงเพนหกวิถีของเราไปจัดอยู่ใน support ได้ฟะงี้มันก็ตีไม่แรงดิ เว้ยเลยเอาสมขาดไปถึงเลยครับว่าเพชรหกวิถีจะเป็น support นะรับรางวัลจากภารกิจนิดหน่อยเอาเพชรมาหมุนต่อไป ซึ่งทีมนักแสดงหน้าใหม่ของเราที่จัดได้ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เนื่องจากตามใน tier list บอกเจนได้เป็นตัวที่โหดที่สุดที่ผมมีตอนนี้ก็เลยป้อนอาหารได้เป็นพิเศษ ตามภาษาพระเอกเดินเตะเตะไปมาอยู่ดีก็มีเรื่องเข้าหาครั้งนี้คือครั้งที่ผมต้องมาปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่นี่ อันนี้มันจะเป็นหมู่บ้านไซโตแต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ ส่งเจนนอนลงสงามด้วยความสง่าความสามารถของน้องเขานั้นเหมือนทุกๆครั้งที่ตีน้องเขาจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆโอ้โหอันนี้ของโคตรดีเอ๊ะไม่ว่าจะเป็นเจนไหนไหนเจนนอนนี่ก็ยังเป็นตัวที่โหดที่สุดสำหรับผมเสมอ ส่วนไอ้จระเข้ทะเลทรายนี่ก็เป็นตัว support เหมือนกันครับความสามารถมาถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือมันจะ slow ศัตรูอะไรประมาณนั้นความสามารถของมันก็คือจะบวก damage และระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ใช้ skill อะไรสักอย่าง แล้วก็ดูเหมือนมันจะทำการดีดศัตรูได้ด้วยแต่ศัตรูเดินมาก็จะเดินกลับอะไรอย่างงี้ โอ้มันก็ดีอยู่นะแต่อย่างเดียวคือเฮียแกตีช้าเกินไปหน่อยกว่าจะตีแม่งศัตรูก็ตายหาหมดแล้วแถมเฮียแกก็ดีไปแค่นิดเดียวบอกตามตรงเลยครับว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่รับรางวัลจาก Battle Pass ก็แน่นอนจับรามิงยัดปากให้เจนอสนี่ลงกันต่อครับตอนนี้แต่ละด่านแต่ละด่านผ่านไปไม่มีอะไรครับก็คือการลงต่อแบบยาวๆด่านนี้จบกดไปต่อวนอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆลงไปนานๆไอเราก็เริ่มเบื่อเพราะมันก็แค่วนซ้ำๆอยู่เรื่อยๆจึงกลับมาที่เมืองหลวงจะหาอะไรทำนิดหน่อยโอ้ไรราคาเวนี่คืออะไรฟะแต่ประเมินดูแล้วนี่ไม่ใช่ที่สำหรับมือใหม่เลยครับและนอนถึงต่อให้ทีมตอนนี้จะดีแค่ไหนแต่ความพอใจไม่มีที่สิ้นสุดเปิดกาชาเกลือต่อโอ้โหตัวแรกมาเลยตัวทองเลยเฮ้ยโอ้ยตัวทองเงี้ยวเหรอคุณรู้ไหมอะไรผมอยากได้สุดในตอนนี้ตัวทำเงินครับเพราะตอนนั้นจะมีตัวเทพแค่ไหนแต่ตัวราคามันก็เริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆแต่ผมก็ยังไม่มีตัวฟาร์มเงินเลยก็เปิดต่อไม่รีรอไม่รู้ผมไปทำอะไรมาดวงขึ้นเฉยอยู่ดีตัวทองก็มาแบบรัวๆแต่มาเยอะไปก็เท่านั้นทีมของผมใส่ได้แค่สามตัวต่อกันที่ด่านใหม่ละโอ้ไม่ไม่ไม่นะดูแลระบบผมขอพลังเถอะผมอยากเป็นซงจินวูผมยอมกราบศิโรราบเลยครับอกกราบอยากได้ซงจินวู กลับเข้าสู่ความจริงกันต่อ ที่มารอบนี้ผมแน่ผมเอาเพทงวิธีออกครับพอดูแล้วเฮียแกทำอะไรไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ผมก็เลยเอาหัวตั้งขี้แค้นมาแทนและความสามารถของหัวตั้งขี้แค้นนี่นั้นมันบอกว่าทุกๆการโจมตีหกครั้งมันจะสามารถหลบการโจมตีได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนแรกผมก็งงว่ายังไงยังไงสิคืออะไรยังไงนะแต่อยู่ดีก็มีฟ้าผ่าเปี้ยงจากไหนก็ไม่รู้ให้ผมรู้เลยอ๋อที่บอกหลบการโจมตีคืออย่างนี้สินะรอซะเจนอสกูมึนตึบเลยส่วน skill ของเฮียหัวตั้งขี้แค้นนี่มีอะไรมากครับเป่ายิงฉุบกราค้อนกันไกลวนไปเรื่อยๆจะฟังดูงงๆแต่เฮียแกเก่งเลยนะครับพูดจริง damage ก็ใช้ได้ cooldown ก็ดีแถมเฮียแกไม่โดนโจมตีซะด้วยอู้ของโคตรดี แล้วก็ออกมาแล้วรูปปั้นหินจากแต่นี่น่าจะไม่ใช่ผู้สร้างระบบแต่พี่แกก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อยมีโล่ป้องกันแต่ถึงกระไรถ้าเราตีไปหลายครั้งโล่แกก็แตกอยู่ดีแล้วก็เรียบร้อยครับไหนอะพลังของทรงจินวูผมอยากได้บ้างอะแล้วก็ไปลงกันต่อเลยครับแล้วก็ลงวนๆครับไม่ได้มีอะไรถ้ามีฉากไหนโดนๆผมจะตัดมาให้ดูแล้วกันเนอะตัดภาพมาอีกครั้งกระภาพที่คุ้นเคยไว้มาสุ่มตัวกันนิดหน่อยพวกตัวเราเทนยาคงไม่หวังหรอกนะครับยังไงก็ขอหวังแค่ในตัวระดับสีทองดีๆสักตัวแล้วก็เออก็ได้ขอเคลียร์ขยะพวกนี้ทิ้งก่อนแล้วก็ได้เวลาเริ่มหมุน spin แม่ตัวแรกมาก็เปิดมาไม่สวยเลยเว้ยผมก็สุ่มไปเลยครับมันก็มีตัวทองให้ได้มาบ้างแต่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีสักเท่าไหร่ผมก็ไปเปิดวนไปหลายต่อหลายครั้งแต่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 เดียวส่งชินวูมายังไงฟ้าพอรับประกันได้ผมเปิดได้ถึงการันตีแน่นอนถ้าอยู่ดีมันก็ออกเฉยบ้าน่ะนี่จะเป็นของขวัญจากผู้สร้างระบบกันแน่วะพอที่ตอนนั้นตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกจึงค้างหน้านี้อยู่สักพักใหญ่ๆแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองในใจว่านี่ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมโอ้โหไม่คิดเลยครับผมไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วเปิดตัว mythic เร็วเท่านี้มาก่อนแม่มของจริงโอ้ของโคตรดีแต่ความรู้ของผมนั้นยังไม่มีที่สิ้นสุดได้ส่งจิงวูมาแล้วแต่ราคาแพงเกินผมจึงพยายามสุ่มหาตัวทำเงินให้ได้ดูวันนี้โชคชะตาจะเป็นใจครับสุ่มเพียงไม่กี่รอบก็ได้มาแล้วแต่จะว่ายังไงดีถึงอย่างนั้นทีมเราก็ใส่ได้แค่สามตัวเนี่ยสิแค่ตัวทำตากับซงจินวูก็เหลือที่ให้ตัวอื่นเล่นแล้วอ่ะถึงอย่างตอนนี้จะยังไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ในอนาคตไม่แน่ แต่ก่อนฮะตอนนี้ก็เอามาเล่นแบบไม่มีตัวทำตังไปก่อน ก็มาครับพระเอกของเราขอส่งซงจินวูลงสู่สนามก็สามารถติดตัวของพี่แกนั้นทุกครั้งที่พี่แกฆ่าได้จะเพิ่ม damage ทีละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โหของโคตรดีมันแบบยิ่งฆ่าได้เยอะยิ่งตีแรงอ่ะส่วนการโจมตีของพี่แกนั่นเป็นการใช้ดาบฟันแบบรัวๆโอ้เท่โคตรนี่สินะตัวระดับ mythic แล้วก็เรามาดูกันสิครับคงสามารถทำอะไรกับเฮียซงจินวูได้บ้าง อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการอีโวครับซึ่งน่าจะใช้วัตถุดิบที่หาค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นอันนี้ดูเหมือนผมจะทำให้ได้ ส่วนอันนี้ก็คือการอัพดาวถึงจะดูง่ายกว่าเมื่อกี้แต่ก็ยังยากเหมือนเดิมนี่กูต้องไปหาซงจินวูอีกตัวเหรอฟะแล้วตัวนี้ก็ได้แบบฟุกๆด้วยไงแต่มาที่สิ่งที่ผมดูเหมือนจะทำได้ครับ อันนี้ก็คือการ reroll stat ที่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นปกติตอนนี้เราก็มีตัว reroll อยู่ตัวหนึ่งคืองานมันจะค่อนข้างดีครับ แต่ว่าประเด็นคือ speed ในการโจมตีมันค่อนข้างช้า ผมก็เลยใช้ reroll ที่ผมมีในการ reroll ดูแต่ปรากฏคือแม่งแย่กว่าเดิมเยอะ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับที่เขาบอกว่าให้พอใจในสิ่งที่มีมันหมายความว่าอย่างนี้สินะไอเราก็ไม่มีอีกอันมาให้มารีด้วยไงแล้วก็อย่างที่ผมสามารถทำได้คือการ retain หรือว่าความสามารถพิเศษเสริมอะไรเทือกนั้น ใช่มันก็ยิงเปอร์เซ็นต์นะนะง่ายๆก็คือยิงเปอร์เซ็นต์น้อยก็ยิ่งดี แล้วก็จัดไปไม่ช้าๆรีรอโอ้แม่ย้อยกูได้ของกากสุดเลยดีกว่า อันนี้บวกระยะโจมตีเพิ่มขึ้นอู้อันนี้ก็ได้อยู่ครับนักยิงปืนเอ๊ะจะว่าไปทำอะไรได้นะ อันนี้ก็ดูมันจะเพิ่มระยะการโจมตีเหมือนกันแต่เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับโอโอเค ใช้ได้อยู่ เพราะว่ายังไงถึงใช้เมื่อผมก็มีตัวรีเพิ่มแล้วล่ะ แล้วก็มาลงกันต่อครับแล้วไปเรื่อยถึงด่านที่ผ่านมาก็ดูมันจะธรรมดาแต่ด่านนี้ดูเหมือนจะใหม่แล้วครับ แต่เดี๋ยวนะทำไมไปตีไปเรื่อยไม่ลดเลยฟ้าซึ่งผมก็งงว่ามันคืออะไรยังไงแล้วเขาก็สังเกตแล้วมีรูปปั้นข้างๆอยู่ตรงนี้ด้วยผมก็เลยลองวางส่งจะดูให้ตีตรงนี้ดู ซึ่งมันก็อ๋อผมเข้าใจแล้วครับดูเขาจะต้องตีตรงนี้ให้ตายทุกตัวก่อนแหมเราก็โง่มาตั้งนานซึ่งก็เขาจะตีรูปปั้นข้างๆตายรูปปั้นใหญ่แม่งก็เดินมาจะถึงจะสุดทางอยู่แล้วซึ่งก็ยังดีครับที่ผมเตรียมตังไว้เยอะยังพอวางตัวสู้ได้ทันซึ่งตอนนี้โหมด story ที่เราเล่นได้ก็ไม่เหลือแล้วครับซึ่งผมก็เลยขอมาฟาร์มเวลในโหมด hardcore ด่านดาวนาเมกแม่ย้อยแม่งยากกว่าด่านที่กูเล่นเมื่อกี้เยอะเลยหมดแต่ละตัวมันถึกทำให้ตัวบอสก็เป็นธรรมดามีการเรียกลูกน้องมารับตีนแทนอีกซึ่งในคงจะไล่เก็บโหมด hardcore ของทุกด่านในดาวนาเมกครับ มันจะได้ขึ้นเวลสิบได้สักสุ่มเชนนิดหน่อยโอ้แม่ย้อยกากกว่าเดิมอีก แล้วก็มาลงกันแบบยาวๆครับเนื้อตามตรงเขาบอเลยไอ้ด่านเวมแบบนี้แม่งขึ้นยากโคตรจบด่านหนึ่งกว่าจะขึ้นแต่ละเวลแต่ละเวลได้แต่ภาพมาอีกทีก็เวลสิบเอ็ดเลยครับแค่ขยะในตัวนิดหน่อยพอก็มาสุ่มตัวหวังว่าจะได้ตัว mythic อีกรอบแต่สุ่มไปทั้งหมดทั้งปวงนั่นก็ไม่มีตัวที่ผมเอามาใช้เลยครับแต่ผมก็ไม่รู้นึกอะไรอยากอัปเกรดซงจินวูให้มันโหดขึ้น เออลองมาดูซิแต่เราคนดิหาจากไหนวะสนุราเหมือนจะหาจากในพวกเหล็กอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วมันก็ได้ที่ list ด้วย ใช่ถ้าผมลงผ่านนะนะ ผมก็คิดในใจว่าคงไม่ยากหรอกมั้งแต่ปรากฏจะไม่ทันไรครับผมลงตัวไปได้ไม่นานถึงหก wave ผมก็เอามันไม่อยู่แล้ว แล้วก็แพ้ไปตามปริยาผมก็พยายามมองมองดูครับว่าจะทำไงให้โหดได้บ้างวะจึงเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นดูซิมีอะไรที่เราพอจะอัปเกรดตัวละครของเราได้สนุท้ายแล้วคงต้องหาตัวที่โหดที่สุดใน tier list ที่ผมเห็นมา ก็คือเบจิต้าครับ แต่แน่นอนว่าเพชรในตอนนี้ยังไงก็สูงไม่ได้แน่นอนมึงต้องไปลง story เพื่อฟาร์มเพชรนิดหน่อยคุณถามว่าฟาร์มแบบนี้มันดียังไงน่ะเหรอ ที่ซึ่งเห็นว่ายืนนิ่งๆไม่ต้องตกใจครับคุณไม่ได้ค้างหรืออะไร ใช่นี่คือกระบวนการการทำ macro ไง เอาผมจะไม่อธิบายอะไรมาละกันเนอร์ macro ใช่ชีวิตนี่ง่ายขึ้นเยอะในบนโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า macro ครับกระทั่งอ้าวโอเคประมาณนี้คงจะพอแล้วแหละมั้งตอนนี้ถึงตัวนาตูจะไม่ใช่เบต้าแต่เขาก็บอกว่านารูโตะก็หัวได้แพ้กันผมจึงลองสุ่มนิดหน่อยจึงสุ่มไปสุ่มมาแล้วมันไม่ได้ครับเอาว่าเก็บเพชรไปลองสุ่มเบจิต้าทีเดียวดีกว่าอ๋อใช่แล้วเขาก็ไปฟาร์ม macro เพิ่มมาด้วยครับไทยมองเห็นเขามองอะไรกันไม่รู้จะเขามาร่วมแจมวงนิดหน่อยแต่เขาคุยอะไรกันไม่รู้นะครับผมก็แค่เข้ามาอ่านเฉยๆแล้วก็รอตู้เปลี่ยนราวไปครับซึ่งตู้นี้ก็ยังไม่ใช่เบจิต้าเหมือนกันแล้วก็มาตู้นี้ตัวถึงเบจิต้าจะอยู่ข้างแค่แต่มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นรอตู้หน้าทีเดียวแล้วกันเนอะแล้วก็มาแล้วรอบเดียวแล้วครับที่ต้องการประชาชาลีรอเขาเรียกสุ่มไปทันทีสุ่มไปเลยครับวางใจเล็กๆน้อยๆว่าจะได้ก่อนถึงการันตีแต่ก็แม่ย้อยครั้งหน้าแม่มการันตีแล้วเนี่ยอ่าคงได้ครั้งนี้แหละครับเฮ้ยซีรอครั้งเรายังไม่ได้ที่ผมต้องกดสุ่มต่ออีกครั้งหนึ่งอีกเออและแน่นอนครับว่าครั้งนี้ก็ได้แล้วพี่ตาหัวทองมายืนแอคที่หน้าเราเรียบร้อยเราถามว่าน้องเขาโหดยังไงนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องจับยัดถั่วให้น้องเขากินก่อนแต่ตัวราคาแพงนะครับก่อนอื่นก่อนใดนี่คือต้องวางตัวทำตังไว้เบจิต้าลงสนามถือว่าสามารถเฉพาะตัวของน้องเขานั้นเมื่อในระยะที่เบจิต้ายืนอยู่นั้นไม่มีตัวอื่นยืนอยู่หรือง่ายคือเบจิต้ายืนอยู่ตัวเดียวครับมันจะตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดิมๆของมันคือตีเร็วแบบโคตรๆอยู่แล้วอ่ะอันนี้คือตีเร็วขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะตีเร็วโคตรเลยการตีของมันน่าเป็นการกระโดดขึ้นไปปล่อยคือพลังอันแบบรัวๆรับแกต่อยหน่อยจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังสีม่วงยินลำแสงออกมาบอกตามตรงนี่แหละครับของโคตรดีซึ่งเฮียแกได้มีประโยชน์กับผมในอนาคตอีกเยอะ skill มาอัพขั้นสุดท้ายของเฮียแกนั้นเป็นการกระโดดปล่อยคลื่นสีฟ้าปล่อยลงมาเป็นระเบิดสีเหลืองเอาละแม่งเลยสลับสีกันมั่วเลยและรับรางวัลจากภารกิจนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเฮ้ยที่คนเลยมาตั้งนานนี่ยังไม่ได้ตัว restat มาเลยเหรอบีต้าผม stat นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับพูดจริงลองไปดูซิว่าเขาจะมีตรงไหนที่ผมรับ restat ได้บ้างเอ๊ะอันนี้ไม่เคยรับเลยเว้ยรับจะหมดไปก็ไม่ restat เลยสักอันมาส่วนสิ่งที่เรามีเยอะก็คือหินในการสูบ skill พิเศษเนี่ยแหละซึ่งอะไรก็มีเยอะแล้วครั้งนี้ขอแจมๆเถอะแบบจังว่าเขาสีทองขึ้นน่ะทุกคนจะพยายามหาอะไรที่ทำให้มันตีเร็วครับซึ่งเบต้าน้องเขาดูยิ่งจะตีเร็วยิ่งดีใช่มันจะได้สอยแบบรัวๆเลยสวีปเหรอมันก็ดีอยู่แต่เอาไว้ที่หลังเอามากดซูมไปเรื่อยๆของสีทองมันก็มีโผล่มานะแต่ประเด็นคือของที่มันได้มาเป็นของกักขันเนี่ยสิพอซูมไปทีละเม็ดทีละเม็ดจนมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วก็เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วผมถึงต้องติดใจอยู่ที่สวิปสามแล้วกันครับซูมมากกว่านี้มีโอกาสได้แย่กว่านี้อีกเยอะเลยนั่นก็ไปทำหมด ยี่สิบสี่ชั่วโมงในอนิเมะแวนการ์ดซึ่งถามว่า อี พี หน้ามีไหมเหรอมีครับบอกเลยสัญญาเอาแล้วก็ช่วงนี้ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปค่อนข้างนานพอดีว่ามีทั้งเรื่องเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับยังไงเราก็ไม่ทอดทิ้งกันแน่นอนไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ